สุริยุปราคา Solar Eclipse เกิดขึ้นอย่างไร มีวิธีการสังเกตสุริยุปราคายังไง คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังนะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทม์แอนด์ เดท ดอท คอม เป็น reference นะครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของสุริยุปราคานะครับ สุริยุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ใครๆหลายๆคนก็มีความประทับใจเป็นอย่างมาก มีความน่าตื่นตาตื่นใจในการสังเกตเนาะว่าแต่สุริยุปราคานี่มีกี่ชนิดและเป็นยังไงบ้าง มาชมกันเลยนะครับ ภาพเอ่อสไลด์เนี่ยขอบคุณที่มาจาก times and date dot com นะครับ ก็ชนิดของสุริยุปราคาเนี่ยจริงๆมีอยู่สามชนิดนะ ก็คือมีสุริยุปราคาเต็มดวงนะ ก็คือเป็นแบบอย่างนี้เต็มดวงเลยบังมืดหมดดวง สุริยุปราคาแบบวงแหวน ก็คือมีบังไม่หมดทั้งดวง แต่จะเห็นเห็นดวงอาทิตย์อยู่รอบๆเนาะ ก็คือเป็นสุริยุปราคาวงแหวน แล้วก็สุริยุปราคาบางส่วนคือบังไปได้บางส่วนเนาะ แต่ไม่ได้เต็มดวง แล้วก็ไม่ใช่วงแหวน สุริยุปราคามักจะเกิดวันที่เป็นนิวมูนหรือว่าวันดวงจันทร์มืดหมดดวง ช่วงประมาณแรมสิบสี่ แรมสิบห้าค่ำขึ้นหนึ่งค่ำนะครับ ก็เกิดจากการเรียงระหว่างสามอย่างพร้อมๆกันก็คือโลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์นะ คิดง่ายๆก็ดวงอาทิตย์ถูกเบอร์อะไรก็ต้องเป็นจันทร์ถูก โอเค แต่มีชนิดที่สี่ซึ่งไม่ได้เจอบ่อยคือไฮบริด ไฮบริดก็คือหมายความว่าบางช่วงอ่ะ ช่วงที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆนะ ดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆ ก็จะเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง แต่ว่าบางช่วงจะเป็นสุริยุปราคาวงแหวน ก็จะเป็น annular เนาะ เป็นแบบวงแหวน เอ่อ ภาพ ภาพ เอ่อ เป็นสเกลของ เอ่อ ดวงจันทร์แล้วก็โลกเนาะ จริงๆจะเห็นว่าดวงจันทร์อยู่ห่างไปมากๆเลย แล้วก็เงาก็ทอดลงมา จนถึงโลกเนาะ ก็คือเป็นบริเวณเงามืดแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง แล้วก็เป็นเงาสว่างที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้สุริยุปราคาเต็มดวงเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจาก ดวงอาทิตย์เนี่ย ดวงจันทร์โลกมาอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วก็ไปอยู่ตรงบริเวณเงามืดของดวงจันทร์พอดี ตรงที่เป็นสีดำๆตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือบริเวณที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ดวงอาทิตย์ถูกบังมืดหมดดวงนะ แล้วก็จุดที่มืดที่สุดเนี่ย ดวงอาทิตย์ก็จะโดนบังหมด จะมืดเหมือนกับกลางคืนเลยนะ อ่า สำหรับสุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาวงแหวนคืออย่างนี้ คือในบางช่วงดวงจันทร์ก็อยู่ไกลจากโลกเกินไป จนกระทั่งเงามืดตรงนี้ดำๆเนี่ย มันตกไม่ถึงโลก มันเลยไปนิดนึง ไอ้ตรงจุดตรงนี้ มันก็เลยเป็นจุดที่เรามองเห็นเป็นสุริยุปราคาวงแหวน เพราะว่าดวงจันทร์ขนาดเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์นะ ก็เลยพอมองเห็นแสงว่า เอ่อ ท้องฟ้าไม่ได้มืดสนิทนะครับ สำหรับโซนนี้ แต่จะเห็นเป็น Ring of Fire ก็คือเป็นวงแหวนแห่งไฟนะ อ่ะ ต่อมาก็คือสุริยุปราคาบางส่วน สุริยุปราคาบางส่วนเนี่ยก็คือเกิดจาก เอ่อ ดวงจันทร์เนี่ยเงามืดไม่โดน โดนแต่เงามัวเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับสุริยุปราคาวงแหวนแบบตะกี้ ก็อย่างเช่นตรงนี้เนาะ ก็คือไปอยู่บริเวณเงามัว ก็เลยจะเห็นดวงอาทิตย์แหว่งไปแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะ เอ่อสุริยุปราคาแบบไฮบริดก็คือแบบผสมก็คือช่วงที่อยู่ตรงใกล้ๆ เอ่อใกล้ๆโลกเป็นเห็นเงามืดถึงโลกก็เลยกลายเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงแต่ว่าพอช่วงที่เอ่อดวงจันทร์ขยับไปนิดนึงส่วนโค้งของโลกมันก็ค่อนข้างกว้างเนาะตรงนี้เงามืดไปไม่ถึงเกิดเกิดกลายเป็นสุริยุปราคาแบบวงแหวนเนาะพูดง่ายๆคือเริ่มด้วยวงแหวนตรงกลางเป็นเต็มดวงแป๊บเดียวแล้วก็กลับเป็นวงแหวนแบบแป๊บเดียวเหมือนกันคำว่าวงแหวนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงที่เห็นประมาณแค่ สองถึงสาม วินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หรือเป็นสุริยุปราคาที่เห็นเป็นวงแหวนแบบแป๊บเดียวประมาณสิบวินาทีอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะอาจจะไม่ได้บังปรากฏการณ์นานนะครับอืม อันนี้ก็คือที่มา ของสุริยุปราคาว่าเป็นยังไงสรุปนะครับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกนะครับอันนี้เรียงตามนี้ดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บัง ก็เลยเกิดเป็นสุริยุปราคานะครับ การสังเกตดวงอาทิตย์และสุริยุปราคาเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะแสงอาทิตย์เนี่ย ร้อนแรงแล้วก็สามารถทำลายดวงตาได้ถ้าเราดูผิดวิธีเนาะห้ามใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับกล้องโทรทัศน์กล้องส่องตากล้องถ่ายรูปที่ไม่ได้ไปฟิลเตอร์ดูดวงอาทิตย์เฉพาะเนาะแว่นตากันแดดทุกชนิดนะที่ไม่ได้ เพราะว่าพวกแว่นตาพวกนี้มันไม่ได้เป็นฟิลเตอร์ดูดวงอาทิตย์เฉพาะนะตาบอดได้นะครับแม้ว่าคุณจะใส่แว่นตากันกันแดดประมาณสามอันซ้อนกันแล้วจะดูดวงอาทิตย์เนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะเพราะว่าไม่ได้กรองรังสี ยู วี หรือรังสีที่เป็นอันตรายต่อดวงตา เอ่อฟิล์มเอ็กซเรย์เนาะเอ่อ แผ่นแก้วแผ่นกระจกรมควันนะ floppy disk อะไรพวกนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับพวกนี้มีผลต่อดวงตาในระยะยาวนะเอ่อก็หลักการก็คือ เอ่อถ้าวิธีที่หนึ่งก็คือให้ใช้ projecting the sunlight ก็คือใช้ภาพสะท้อนเช่นใช้กล้องรูเข็มแบบนี้นะก็คือเจาะรูบนกระดาษแล้วก็หาฉากมารองรับหรือแบบที่สองคือใช้กล้องสองตาแต่ไม่ใช่กล้องสองตาเอาตาเราไปส่องให้เอากล้องสองตาเล็งไปที่ดวงอาทิตย์ให้เงาสั้นที่สุดแล้วก็มองภาพที่อยู่บนจอตรงด้านล่างเนาะอันนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะอ่าอันที่สองก็คือใช้ใช้แว่นสุริยะหรือว่าฟิลเตอร์ดูดวงอาทิตย์เฉพาะเนาะซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ เอ่อฟิลเตอร์บริเวณที่ไว้ดูดวงอาทิตย์บริเวณฝั่งเลนส์ด้านหน้ากล้องนะห้ามเป็นเลนส์ตาเด็ดขาดเลนส์ที่ใกล้ตาเราเนี่ยถ้าไปติดฟิลเตอร์ตรงนั้นหวังจะเอาประหยัดเนี่ยเอ่อไอแสงที่มันรวมจากเลนส์ข้างหน้าเนี่ยรวมเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะร้อนมากทำให้ฟิลเตอร์ขาดตาบอดอีกเพราะฉะนั้นห้ามทำนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของสิ่งที่สามารถสังเกตได้เช่นแว่นสุริยะ ฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะหน้ากากเชื่อมโลหะอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆกล้องโทรทัศน์ฉายลงฉากรับเนาะใช้ภาพกระจกสะท้อนไปที่ฉากนี้ก็ได้ใช้กล้องโทรทัศน์แบบนี้ก็ได้นะหรือว่าใช้กระชอนเหล็กเนี่ยแล้วก็มองดูเงาที่ผ่านผ่านก็จะหรือว่าถ่ายรูปผ่านฟิลเตอร์ก็จะเห็นเป็นรูปประมาณนี้เนาะ
ครับ อันนี้คือภาพจำลองปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับ เอ่อ ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครเนาะ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะ นานมากๆและ หกสิบ กว่าปีก่อนนะ ครั้งนี้ก็คือเงามืดผ่านกลางกรุงเทพมหานครและ เอ่อ บริเวณบางปะอินก็จะเป็นศูนย์กลางของการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ดวงจันทร์ก็ค่อยๆเคลื่อนที่บังดวงอาทิตย์ช้าๆนะ แล้วก็อันนี้ก็คือตอนแรกจะเห็นเหมือนเหมือนสุริยุปราคาบางส่วนก่อนนะครับ แล้วก็บังมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ สุดท้ายที่สุดดวงอาทิตย์ก็จะโดนบังมืดหมดดวงเนาะ ซึ่ง ไอตอนที่มืดหมดดวงเนี่ย ท้องฟ้าก็จะมืดกลายเป็นกลางคืนเลยทีเดียวสำหรับช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเนาะ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆประมาณ เออไม่เกินเจ็ดนาทีอะครับ แล้วแต่ปรากฏการณ์ของแต่ละครั้งนะ แล้วก็ระยะห่างของโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีผลกับการเกิดปรากฏการณ์นะครับ อ่ะ อย่างอันนี้เนี่ยปรากฏการณ์ครั้งนี้สำหรับสุริยุปราคาเต็มดวง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย ก็บดบังเต็มที่ในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงนะครับ อ่ะละค่อยๆดูช้าๆเนาะ อ่ะ แล้วก็จุด จุดที่มันบังมืดหมดดวงเนี่ย ท้องฟ้าก็จะมืดสนิทเลยทีเดียว อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นการแสดงภาพกราฟิกนะ อันนี้ก็คือเป็นการแสดงภาพกราฟิกของจันทรุปราคาเต็มดวงนะ ซึ่ง สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับ ก็เป็นช่วงที่ท้องฟ้ามืดสนิทเลย อันนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงที่จะสามารถมองเห็นได้นะ อ่า โอเค
ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้อธิบายและเข้าใจหลักการของสุริยุปราคามากขึ้นนะครับ อ่ะ มีคอมเมนต์ติชมอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ